วันนี้เราก็จะมาถอสอนทำเสื้อยืดแบบ
ในชีวิตเปล่าเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องของชีวิตชีวิตคู่ที่ในกรณีนี้มีสามคนนะครับผมแต่พอมันออกมาเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องระหว่างส่วนตัวแล้วแต่มันกลายเป็นเรื่องของสาธารณะเลยที่คนทั้งประเทศสามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้และสามารถคอมเมนต์กันได้ว่าอะไรยังไงซึ่งส่วนเนี่ยผมมองว่ามันทำให้มีบางส่วนรู้สึกคอมเมนต์กับรายการของพี่หน่วงว่า
นี้นะคะนี่ประมาณนี้เลยเห็นบ่เห็นบ่นี่ นี่ประมาณนี้เลย นี่ วันนี้เราจะมาทำ ธงชาติไทยนะคะ เราจะมาสอนขายด้วยนะคะแต่เราจะไม่ได้ขายจริงนะ
บางทีมันก็เป็นการลามกหรือเปล่าการเอาคนคนหนึ่งมาโดนลุมด่าในสังคมคุณก็เขาทำอะไรที่แบบไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นเออแต่อันนี้ต้องอย่างที่บอกนะก็ต้องดูบางเคสนะผมเพราะบางเรื่องอย่างที่ผมบอกว่ามันผมควรที่ต้องออกสื่อสาธารณะจริงๆเพราะว่ามันถ้าเกิดออกสื่อสาธารณะแล้วอ่ะมันจะทำให้ดำเนินการเรื่องของเขา
เพราะมันต้องใช้ Robux ซึ่งดู Robux แล้วดิ ไม่มี โอเค อย่างแรก หรือ จริงๆอ่ะทุกคนจะเอาลายไหนก็ได้นะคะ อืม แป๊บหนึ่งนะคะ เอ
ในกระบวนการยุติธรรมได้เร็วแล้วก็ง่ายมากขึ้นเว้ยแต่ของเคสบางคนเนี่ยจริงๆแม่งไม่ต้องจำเป็นต้องออกสาธารณะเว้ยเออเออจริงๆมันเป็นแค่แบบว่าเรื่องของความสนุกล้วนๆเลยผมความบันเทิงส่วนตัวล้วนๆของบุคคลนั้นๆที่จะเสพสื่อนั้นๆเลยครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าบทของคุณมัสโลเนี่ยเขานำเสนอออกมาได้แบบเป็นกลางที่สุดแล้วลองไปดูอีกทีนะคือแบบเขาไม่ได้สั่งจุดไปทางฝั่งไหนว่าฝั่งไหนดีฝั่งไหนแย่นะครับผมแล้วก็อยู่ในตรงกลางพอดีแต่ผมมองว่ามันก็เป็นการนำเสนอที่ที่ดีนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะตีความได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อจริงๆคืออะไรยังไง
อ เอ อ นี่เอาแบบนี้ดีกว่า นี่พิมพ์ไปเลย พิมพ์ภาพอะไรก็ได้แต่ถึงจะพิมพ์ทีเชิ้ตอันนี้นะคะ เอาวันไหนดีนะ เอาอันนี้ละกัน อันนี้แหละ เออเอาอันนี้ ดาวน์โหลดภาพเลย คุกคุก จริงๆอ่ะเราใช้หลายภาพได้นะแต่ว่าปิ่นเอาภาพนั้นดีกว่า
ก็คือคนดูทุกคนนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ตีความออกมาประมาณนี้คุณผู้ชมว่ามันไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะเออมันอยู่กลางๆในเรื่องของรายการพี่หน่วงว่ามันเป็นอะไรยังไงควรมีไหมก็ควรมีแต่ว่าบางเรื่องไม่จำเป็นต้องนำเสนอมีไหมก็มีเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมว่าเอ้ยดูรายการชีวิตติดหน่วงของคุณมัสโลเป็นยังไงบ้างชอบไหมสนุกไหมแล้วคิดเห็นยังไงบ้างกับรายการของพี่หน่วงถ้าเกิดมีในอยู่ในชีวิตจริงๆของเราซึ่งก็มีแต่ไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อรายการติดชีวิตติดหน่วงนะครับผมคุณผู้ชมคิดว่ามีแล้วมันดีหรืออะไรยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกผมแล้วก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอ่นี้นะครับผมพูดคุยกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับก็อย่าลืมคุณผู้ชมไปดูคลิปของคุณมัสโลได้อยู่ในช่องเขาก็ไปดู
ขอดูเพิ่มเติมนะ บางภาพก็ดาวน์โหลดแล้วก็ดองเอาไว้ ก็เลยไม่ได้ เอาไปทำเสื้อ อันนี้ได้ไหม บะ บางเสื้อ Roblox มันก็อาจจะไม่ รองรับนะ โอเค แป๊บเห็นอีกอันนึง คือ ภาพมันได้นะเค เย มันติดใจแป๊บนึงขอดาวน์โหลดภาพก่อน
ช่องไปครับด้วยนะครับสนุกโคตรๆปัจจุบันเท่าที่ผมดูนี่ก็ห้าล้านวิวแล้วมั้งแล้วก็น่าจะพุ่งไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปสนุกมากการสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
โอเค แล้วก็พิมพ์เลยค่ะแบบนี้พิมพ์นี้เลยแป๊บหนึ่ง
subscribe ให้กับช่องฝั่งเม้งนะครับผมถ้าเกิดเห็นข้อมูลข้อไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับผมแล้วก็พี่หน่วงนะเข้าใจผมก่อนนะ
โอ้ย นี่ พิมพ์ไปเลย roblox
เห็นล่าสุดที่พัสโลโดนดูไปแล้วสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
roblox dot com ลืมลืมเราจะต้องใช้แอปนี้ด้วยนะคะแอปแอป อ๋ออยู่นี่นี่ ibitpen X กดเข้าไปโหลด คุณว่าอะไรคะ แป๊บนึงนะ
ขอขอบคุณการสนับสนุจากช่องสามร่วมกันส่งความสุขให้ประชาชนทุกความรู้ก็เหมือนเกราะป้องกันแค่ที่เราไม่รู้ก็เหมือนการที่ในตัวฝาไม่มีเครื่องป้องกันเท่านั้น
โอเค กดไปเลยกดตรง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวสอนนะว่าต้องทำยังไง
แต่เรารู้ เฉยและเรียนรู้จากผู้รู้ได้
อย่างแรกก็เข้ามาแล้วก็กดว่า gallery ของฉัน
ไม่เหมือน ความรู้ฉลาด
แล้วก็ไปที่รูปบวกตรงนี้
เกิด ฉลาดคิดฉลาดพูด
ตรงนี้เลยหรือบางคนที่ทำในโทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างนะ
ฉลาด
กดไปเลย
โลกง่าย
แล้วก็
ทำโลกทำโลกยาก
กดโอเคไปเลย
และไม่พอลาม
กดตรงนี้
ด้วย
เห็นไหม
ยังรวมซีรีส์หนึ่งร้อยอันดับคำถามประจำ
ตรงนี้ ก็ กดตรงรูปกล้องถ่ายรูปตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ กดเลยนำเข้าภาพแล้วก็เลือกภาพเลยนะ เราเอาอันนี้ เราก็ขยาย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  ขยาย ให้เต็มจอเลยก็จะดีมากนะ ลืมอีกแล้ว เราจะต้องปรับอันนี้ก่อนเด้อลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว โอเค เราจะทำหลายๆภาพเลย จะได้เอาเข้าอันนั้นทีเดียวเลยนะจ๊ะ อันนี้เลยนี่ถ้ามี เออนี่ถ้ามีรูปแบบนี้ขึ้นมาก็กดยกเลิกนะคะนะคะ แล้วก็กดไปตรงรูปลูกศรตรงนี้ แล้วก็กดบันทึกรูปภาพเลยนะคะ กดโอเค นี่มันก็จะบันทึกให้เรียบร้อย แล้วก็จะทำอีกรูปหนึ่ง นะ ทำหลายๆภาพเลย จริงๆทุกคนอาจจะทำแค่หนึ่งภาพสองภาพแต่นี้ทำหลายๆภาพในทีเดียวในทีเดียวเลยละกันง่ายดี บันทึกบันทึก นี่ นี่นะนี่ นี่ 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 ไม่รู้ว่า Roblox ในทาง Roblox เนี่ยมันจะ อันนั้นได้ไหมมันจะรองรับบอ กด นี่บทใช่นะอันนั้นกดผิดเจ๋ๆแย่ เช็คก่อนนะว่าครบหรือเปล่าครบหรือเปล่า โอเคครบแล้ว แล้วก็ไปที่ Google นะคะไปที่ Google นี่ ในเมื่อพอเข้ามาที่ roblox ดอท คอม แล้ว กดไปที่คำว่าสร้างสรรค์หรือถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ create มั้ง กดไปเลยค่ะ สำหรับปิ่นปิ่นทำในแท็บเล็ตนะในแท็บเล็ตของปิ่นอะให้กดไปตรงนี้ก่อนแท็บที่สองตรงนี้ นี่มันจะเป็น ไอ เอ เอ เนี่ยอ่านไม่ออกอะ แล้วก็ไปที่คำว่า Avatar Item นะ แล้วก็กดคำว่า กดกดกดตรงนี้ไม่รู้ว่ามันเรียกไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร นี่นี่แล้วก็ กดตรงนี้ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ กดตรงนี้ แล้วก็เลือกภาพเลยค่ะเลือกภาพ จริงๆจะตั้งชื่อหรืออะไรก็ได้นะจ๊ะนี่ตรงนี้แต่ว่าปิ่นไม่ตั้งเพราะปิ่นขี้เกียจกดตรงนี้เลย นี่กดตรงนี้ ก็รอมันโหลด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 เสร็จแล้วนะคะ นี่ ถ้าใครอยากจะวางขายนะคะ ไม่รองรับเลย ถ้าใครอยากวางขายก็กดไปที่รูปตัวนี้ แล้วก็ กดนี่ ตรงนี้เลยแล้วก็ใส่จำนวน Robux แล้วก็กดขายได้เลยมันแต่ว่ามันต้องใช้สิบ Robux นะถึงจะได้ นี่ มันต้องเสียสิบ Robux ซึ่งปิ่นไม่มีสักกับ Robux เลย ปิ่นขอใส่รัวๆเลยละกันนะ อืม มาโปกมัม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 ข้าวต้มข้าวต้มคุงริชิกิบิดี้โกรธมาก แล้วก็ไปที่ Roblox เลยมันก็จะมีให้แบบอัตโนมัติ ถ้าใครไม่ได้ก็ลองทำอีกครั้งหนึ่งนะเผื่อจะได้ มั้ง นี่หรือถ้าจะให้มันอันนี้เราก็กดปิดทั้งหมดก่อนนะ ลบให้หมดก่อน แล้วก็ค่อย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 เข้าไปใน Roblox นะจ๊ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เลย แล้วก็ใส่ได้เลยนะจ๊ะ การแจ้งเตือนอะไรเรา ใคร ใคร อมสิน คำเชิญอมสินเธอก็ วิ่งอะไรล่ะโอเค ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย